I can only say that it feels right.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวพวกเรานะครับ JONATHANSTUDIOCHANNEL เนาะนะครับผมเดี๋ยวพวกผมเนาะนะครับชชื่อฟองดูนะครับ คือวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะมาปรึกษาให้ทุกคนบอกว่า คือทำไม เออทำไมฟองดูทำไมไม่ได้ลงคลิปไหนนะโคตรนานเนาะนะครับเพราะเพราะว่าผมก็ คือจะบอกว่าผมไม่ค่อยได้ลง YouTube เนาะนะครับผมก็ ผมก็จะไม่ว่างเนาะนะครับผมว่างแต่ประมาณ สักวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนาะนะครับผมเนาะท่านผู้ชม คือวันเสาร์ก็ผมจะไม่รู้ไปว่างเปล่าอ่ามาที่ผมจำทำงานนะวันเสาร์เนาะนะครับ คือลองดูนะท่านผู้ชมเนาะท่านเนาะนะครับ ก็ อาอาจจะวันอาทิตย์ก็ผมไม่รู้นะครับผมเนาะ คือวันนี้จำบอกว่าในข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเปิด คลิปว่าหรือ จะเปิดคลิปอ่า MINECRAFT หรือมีอาแชร์ก็ได้เนาะนะครับผมเนาะว่าไหนว่างแล้วว่าไหนว่าว่างเนี่ยผมจะเปิดคลิปในในวิดีโออันมีอาแชร์หรือเจมก็ได้เนาะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ามาที่กี่ กี่นาฬิกาประมาณสักประมาณ หกโมงเย็นหรือถึงข้อห้าโมงเย็นก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเนาะนะครับผมเนาะเอ้ยในขอผมปรับเช้าไว้ไปหนึ่งนะ <coughs> โอเคครับผมก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมก็กดไลค์ประมาณสัก หนึ่งร้อยคนเนาะ <laughs> โอเคก็ ก็ก็ผมจะบอกว่า เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยผมจะอัดเอ่อลองดูนะครับว่าได้ว่าว่างเนาะน่าจะเปิดคลิปในวิดีโอในวิดีโอในคลิปวิดีโอแล้วนะครับผมคือวันนี้ผมจะมาบอกให้ปรึกษาให้ทุกคนรู้นะครับผมว่าเพราะว่าผมเออไม่ค่อยได้ลงใน YouTube ในอันแชร์เนาะนะครับผมเนาะ คือผมไม่ค่อยได้ลงว่าอะไรอ่ะ ลงแต่มี R Chat แล้วก็ เอ็ม ที ส่วนแล้วก็ เอ็ม ที หนึ่ง เอ็ม ที หนึ่งนะครับผมเนาะแล้วก็สำอยู่ Free Fire เนี่ยนะครับผมเนาะ ไหนๆผมไม่เคยลงในใน YouTube ใน MINECRAFT เนาะ น่าจะน่าจะผมบอกว่าบอกว่าให้ทุกคนนะให้น้องๆเนี่ย ให้ให้น้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆอ่ะให้ให้มาชวนช่องผมเนาะนะครับผมเนาะ คือแนวข้างหน้าเนี่ยอาจจะผมเปิดใน คลิปในใน MINECRAFT เนาะให้ทุกคนดูให้สนุกสนานเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับผมอย่าลืมขอ เอฟ ซี ของผมกำลังใจเนาะนะครับผมมากครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนด้วยครับที่มาสลักกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์ดีไลค์เนาะนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเนาะส่วนน่ารักพิตตี้พิตตี้ไทยเนาะนะครับ ก็ ผมจะบอกว่าเนี่ยข้างหน้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันศุกร์ก็ได้เนาะ คือผมจะบอกว่า อาจจะปันเจ้าดึกเนาะก็ได้นะหรือวันเสาร์ก็ตอนใหญ่ก็ได้เนาะนะครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมก็ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผมทุกคนบ๊ายบาย
เธอช่างสวยบาดตาใครผ่านมาแล้วก็เป็นต้องจ้องมอง โอ้โหอมวย อย่าช้ารีบเข้ามาอย่างเธอน่ะต้องลอง